สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ พอดีน้องเพิ่นถามเกี่ยวกับการขอสัญชาติว่าซั่นสัญชาติอังกฤษก็เลยสิเว้าสู่ฟังนะคะ ตอนนั้นที่ว่าไปเรียนภาษาพร้อม ไปเรียนภาษา มันก็มีใบประกาศนำเนาะแม่นบ่ล่ะ แล้วตอนนั้นก็ ที่ขอสัญชาติตอนนั้นเพราะว่าอยาก ตอนนั้นแฟนอยากพาไปเที่ยวอเมริกา แล้วบาดนี้ พอดีแต่ว่าแฟนน่ะอยู่อเมริกาเลาอยากให้เราบินไปหา บาดนี้ก็เรื่องขอวีซามันเลยยาก ก็เลยว่าเลยบอกแฟนว่าบ่ไปหาดอก อยู่บ่ไปดอก บาดนี้ก็เลยกลับมาแฟนก็เลยว่าเฮ็ดพาสปอร์ตอังกฤษให้มันแล้วซะให้มันได้ซะ ไปไสมาไสมันค่อยสำบายมันค่อยบ่ได้ไปขอยากจั่งซี้นะ เพราะว่าคันเราพาสปอร์ตไทยคันสิไปก็ยังได้ไปขอวีซามันยากจั่งซี้นะ คันจะพาสปอร์ตอังกฤษก็อาจสิได้ขออยู่แต่มันอาจสิง่ายขึ้นจั่งซี้นะ ก็เลยเฮ็ดเปลี่ยนเป็นขอสัญชาติ ก็เฮ็ดเรื่องเอาหยังมาล่ะ แล้วเขาก็สิมีตอนนั้นเขามีสอบพร้อม รู้สึกว่าก็ได้สอบซุคนนะ มันเป็นกฎหมายใหม่มาพอดี แต่กี้ผู้ใดอยู่โดนก็ขอได้จั่งซี้นะ เปลี่ยนสัญชาติได้ บัดพอดี มีกฎหมายใหม่มาก็เลยได้สอบ British Citizen จั่งซี้นะ ก็ซื้อหนังสือมา มาอ่าน ที่ว่าสอบนี่หมายถึง รู้ประวัติของอังกฤษนี่คือเรียนประวัติศาสตร์เขานั่นล่ะ เกี่ยวกับประชากรประวัติศาสตร์เขาวันชาติอังกฤษวันชาติสกอตแลนด์วันชาติ เวลส์จั่งซี้แหม แล้วก็ประชากรจำนวนประชากรมีเท่าใด แต่ละตอนที่สอบนะ ตอนนั้นปี 2007 ที่สอบ ประชากรแต่ละประเทศเขามีเท่าใด ผู้แทนราษฎรมีเก้าอี้จักเก้าอี้ วุฒิสภา โอ้ย สอบประมาณจั่งซั้นล่ะ การไฟเวิร์กแปลว่าหยังจั่งซี้นะ สอบประวัติศาสตร์เขานั่นล่ะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบนั้นระบบนี้ ภาษาโคนิชที่ว่าอยู่ทางใต้นี่ ภาษา original เขาแต่กี้เป็นภาษาหยัง หรืออยู่ลอนดอนภาษา ดั้งเดิมเขาเอิ้นอิหยังที่ว่า dialect ที่ว่าเป็นภาษาของอยู่หั้นจั่งซี้นะ อู้ย สอบอ่าน โอ้ย สอบ แต่ว่าก็ผ่าน ผ่านแล้วก็พอได้ผ่านก็ได้ใบที่ว่าสอบ British Citizen นั่นได้ผ่าน แล้วก็เอาเกี่ยวกับ ยื่นกับใบประกาศที่เราว่าเราสามารถอ่านออกเขียนได้ ที่ว่าเราไปเรียนภาษามานะ ก็เลย ยื่นไป ตอนนั้นเงินยื่นขอยื่น สิเปลี่ยนสัญชาตินี่ประมาณ700หรือ800ปอนด์พู้นล่ะ เดี๋ยวนี้แพงนะ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นพันแล้วนะ บาดนี้ก็เลยได้นั่นล่ะค่ะ ก็เลยได้ สัญชาติมา ตอนนั้นก็พอดี ท้อง ตอนนั้นก็พอดีกำลังทันได้ท้องแมทธิวเว้ย ตอนนั้นได้ปี 0 ได้ปี 007เนาะ ได้ปี 07มาก็ไป swear ก็เอิ้นไปสาบานตน Sophie, what you doing? ก็ไปสาบานตน ก็ต้องมีการสาบานตนนะคะ ก็คล้ายๆว่าป้าสาบานเป็นคนประเทศเขานั่นล่ะ เดี๋ยวนะคะ ดาสร้างเสริมสวยอยู่บางหันนี่ย่างอ้อมเตะนั่นเตะนี่อยู่ บาดนี้ก็ ที่ไปสาบานตนก็
Hello.
ตอนนั้นก็ทันได้ท้องแมทธิวดอก <laughs> บาดนี้พ่อก็ไปสาบานตน
I'm brushing mommy's.
In a minute, let me talk first, okay? ไปสาบานตนไป Lord Mayor หมายถึงผู้ว่าก็เอาใบให้แล้วก็เซ็นนั่นเซ็นนี่จั่งซี้ไปสาบานตน ได้มาแล้วแล้ว ก็เลยยื่นขอพาสปอร์ต เปลี่ยนสัญชาติแล้วก็บ่แม่นว่าได้พาสปอร์ตนะคะ เปลี่ยนสัญชาติคันบ่ขอพาสปอร์ตอังกฤษก็บ่ได้ ก็ต้องขอพาสปอร์ตอังกฤษ ก่อนสิได้พาสปอร์ตอังกฤษทีแรกก็ต้องไปสัมภาษณ์ก่อน ไปสัมภาษณ์ ไอ้ข้อมูลที่เรากรอกอยู่ใน ไปขอพาสปอร์ตครั้งแรกนั่นล่ะ ที่เราขอครั้งแรกไปขอพาสปอร์ต ก็สิกรอกข้อมูลเรา กรอกข้อมูล ชื่อพ่อชื่อแม่ พ่อแม่แต่งงานกันยามใด หูย นั่นล่ะยากหลาย ส่งข้อความไปถามพ่อกับแม่ว่าแต่งงานมื้อใด มี มื้อไปสาบานตนมื้อใดที่ว่าได้ British nationality ที่ว่าจั่งซี้นะ ก็โอ้ ก็เขาก็ถามแบงก์มีแบงก์ธนาคารบ่ เปิดปีใด อู้ ถามไปเบิดที่เรากรอกลงไปในหั้นล่ะ ตอนนั้นท้องแมทธิวพอดี เพราะว่าได้พาสปอร์ตตอนเดือนมกรา ได้มาแล้วล่ะ ขอไปแล้ว ก่อนสิไปเอาพาสปอร์ตต้องไปสัมภาษณ์ก่อน เพราะมันเป็นครั้งแรกของเรา ครั้งแรกของพาสปอร์ต ฝรั่งแท้เขาก็บ่ยากดอกค่ะ พอดีเราเปลี่ยนสัญชาติพร้อมแล้วก็ขอจั่งซี้แหม มันก็เลยต้องไปสัมภาษณ์นำจั่งซี้นะ ก็พอดีก็ได้มา ให้เรื่องว่าขอสัมภาษณ์ขอสัญชาติยากบ่ ตอนนั้นก็ ให้ว่าจั่งซั้นซะเอกสารครบ มันก็เลยง่าย คันผู้ใดเอกสารบ่ครบตามที่เขาขอตามที่เขาบอกมันก็ยากยาก ลางคนก็บ่ผ่านก็มี ที่ผ่าน ก็ไปสอบเอา British Citizen อัน British อันใบข้อสอบอิหยังนั่นก็สอบก็ผ่านเรียบร้อย I'm talking บัดทีนี้ก็ เขาขอใบรับรองการศึกษาที่ว่าเราไปเรียนมาเนาะ ตั้งแต่มาก็บ่ได้เซาเรียนจักเทื่อแหม ได้มาเซาเรียนญ้อนหยัง ญ้อนท้อง ท้องแมทธิวมันท้อง6-7เดือนแล้วสิกลับเมืองไทยก็เลยเซา ก็เลยบ่ได้ไปสอบอันตอนสุดท้ายน่ะก็เลยเซาเรียน ที่ว่านั่นน่ะก็เลยได้เซาเรียนภาษาอังกฤษตอนนั้นได้เซาเรียนตั้งแต่มาอยู่น่ะบ่เคยได้เซาเรียนจักเทื่อ พอดีตอนขอพาสปอร์ตขอ เปลี่ยนสัญชาติก็เลยได้ ให้ครู ที่ไปเรียนน่ะหน่วยโรงเรียนน่ะเขาเขียนจดหมายรับรองให้เรา บอกเขาว่าฉันสิไปขอเปลี่ยนสัญชาติให้เธอรับรองฉันได้บ่ว่า Matthew can you quiet please อันที่ฉันมาเรียนเขียนใบรับรองการันตีเรานะว่า มาเรียนมานี่นี่คือวุฒิการศึกษาของหน่วยงานนี่ Open Door ที่ Guildhall ที่จั่งซี้นะให้เขารับผิดชอบ แม่เว้านี่ลูกก็กวนบอกมันใดก็บ่ฟัง ก็ มันก็เลยบ่ยากอันเว้าอิหยังคือจั่งง่ายเบิดจั่งซี้แหมมัน พอดีมันก็บ่มีปัญหาอิหยังจั่งซี้นะ ยามไปเรียนก็ได้ใบอันนี้แต่ว่าเราก็ก่อนเราสิขอเราไปเว้ากับครูก่อนเราไปบอกครูว่าเราต้องการให้เขาเฮ็ดอิหยังให้จั่งซี้แหมพอดีตอนสิไปขอ เปลี่ยนสัญชาติก็ บอกครูว่าฉันสิขอเปลี่ยนสัญชาติขอให้เธอรับรองเขียนจดหมายรับรองให้ฉันได้บ่เขาก็พิมพ์ให้จดหมายรับรองให้จั่งซี้นะก็ยื่นแนบแนบแนบใส่กันที่เขาขอ หลักฐานหยังพอดีเราก็มีเบิดจั่งซี้แหมมันก็เลย สำบายก็เลยผ่าน ก็เลยบ่ได้ยากหยังแต่ว่าตอนพอได้ ใบ ที่เอกสารมาครบก็เลยท่าจักคราวแหน่แม่นหยังติมันแพงก็เลยเก็บเงินซะก่อนเพราะว่ามัน ตอนนั้นมันเป็นเงิน600 700ปอนด์เนาะตอนนั้นเดี๋ยวนี้เป็นพันพันกว่าปอนด์ขึ้นแล้ว ก็เลยท่า นั่นล่ะก็เลยได้มาก็สำบายก็พอดีมีท้องมีหยังนี่ล่ะก็ได้เปลี่ยนแต่ว่าบ่ได้ถิ้มนะคะพาสปอร์ตไทยบ่ถิ้มยังใช้คือเก่า Matthew can you quiet I just talk to you. พาสปอร์ตไทยก็บ่ถิ้มถือสองพาสปอร์ต ลางคนเพิ่นก็ได้พาสปอร์ตอังกฤษแล้วเพิ่นก็ถิ้มพาสปอร์ตไทยจั่งซี้แต่ว่าเจ้าของบ่ถิ้ม เป็นหยังที่เขาบ่ถิ้ม เราก็คนไทยคือเก่าแหม มันก็ ให้ว่า เราก็ยังเป็นคนไทยคือเก่าก็ยังคิดอยากคันถิ้มพาสปอร์ตไทยแล้วมันยากคันมันเบิดอายุโดนโดนแล้วมันยากโลดจั่งซี้นะในการสิต่ออายุการหยัง เบิดคันมันเบิดแฟนก็พาก็บอกแฟนสิพาไปต่อก็เลาก็พาไปต่ออยู่สถานทูตไทยจั่งซี้ไปก็แป๊บเดียวแต่ว่ามันแค่ยุ่งยากเพราะว่าเราบ่ได้อยู่ใกล้เมืองหลวง ก่อนสิไปก็ต้องโทรนัดก่อนนั่นล่ะสถานทูตไทยเราก็ต้องโทรนัดว่าเราสิมาเฮ็ดพาสปอร์ตโทรนัดเวลาโทรนัด เราก็เตรียมเอกสารที่เขาถามนั่นล่ะคันเรา เตรียมเอกสารตามที่เขาต้องการได้เบิดไปติดต่ออิหยังมันก็บ่ยากมันก็บ่ลำบากดอกค่ะแค่ว่าเอกสารที่เขาถามหาถามหยังเรามีครบ จั่งซี้นะก็ พาสปอร์ตไทยก็ไปต่อ ตั้งแต่มาอยู่ใหม่เนาะก็ไปเฮ็ดมา สองเล่มล่ะ ตอนนี้มีสามเล่มแล้วเล่มเก่ามีสองเล่มใหม่มีอันหนึ่ง แม่นบ่เล่มเดียวบ่ เออเล่มนี้ สองเล่ม เออ ไปต่อมาสามได้สามมีสามเล่มแล้วอั่นเบิดอายุมาสามนี่แล้วได้ไปต่อมาสามเทื่อแล้วพาสปอร์ตไทย แล้วก็บัตรประชาชนก็บ่เคยเบิดอายุนะคะคันเบิดก็คันกลับไปเมืองไทยก็ไปเฮ็ดมาไปเฮ็ดไว้บ่ให้มันอิหยังเบิดอายุสิพยายามอัปเดต ตลอดจั่งซี้นะสิบ่ให้มันเบิดอายุอิหยังเพราะมันเป็นเอกสารที่สำคัญกับตัวเราเอง รักษาสิทธิ์ในความเป็นคนไทยเราแล้วก็รักษาสิทธิ์ในการที่อยู่ในประเทศนี้พร้อมคือว่าเออเรามีเปลี่ยนสัญชาติแล้ว มีพาสปอร์ตอังกฤษแล้วแต่ว่า ก็บ่ถิ้มพาสปอร์ตไทยก็ยังรักษาสิทธิ์ความเป็นคนไทยคือเก่า กลับไปก็ยังมีบัตรประชาชนมีอันนี้บ่ได้กลับไปเมืองไทยในฐานะคนต่างด้าวนะคะ คันกลับไปเมืองไทยก็ในฐานะคนไทยคือเก่าเพราะว่าใช้พาสปอร์ตไทยก็ยังมีพาสปอร์ตไทยในการกลับไปประเทศไทยแล้วก็ บัตรประชาชนก็บ่ได้เบิดอายุจั่งซี้นะขอให้ทุกคนรักษาสิทธิ์เจ้าของซะอย่าว่าโอ๊ยขี้คร้านบ่ ไปต่อดอกบ่ไปต่อมันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าเราก็ยังมีพาสปอร์ตอังกฤษที่ว่าอยู่นี่ได้จั่งซี้นะแต่ว่า มีเป็นของไทยเรามันดีกว่านะจั่งซี้นะแบบอย่างขี้ร้ายเราก็ยัง กลับไปเมืองไทยเราก็ยังมีรักษาสิทธิ์เป็นคนไทยเราจั่งซี้นะ ก็ ยามกลับไปเมืองไทยก็ ใช้ ที่มีคนเขาว่า ต้องออกว่าที่เห็นที่อยู่เฟซนะอยู่ Facebook ที่ว่าเออคันยามกลับเมืองไทยให้ใช้พาสปอร์ตอังกฤษนั่นล่ะเพราะว่าเขารักษาสิทธิ์อยู่นี่มันบ่เกี่ยวกันนะคะตามที่ ใช้มานะ ก่อนออกนอกประเทศน่ะแม่นอยู่ใช้พาสปอร์ตอังกฤษโชว์เขา แต่ว่ายามเข้าเมืองไทยก็ใช้พาสปอร์ตเพราะว่าอังกฤษเขาบ่ได้สแตมป์ เขาบ่ได้สแตมป์ตอนเราออก แต่ว่าเขาสแตมป์ตอนเราเข้า อยู่เมืองไทยสแตมป์ทั้งออกทั้งเข้า แล้วก็ตอนเราออกใช้พาสปอร์ตอังกฤษออกก็จริงบัดไปฮอดเมืองไทยก็ใช้พาสปอร์ตไทยในการเข้าไปในประเทศไทยแล้วก็สแตมป์ เจ้าหน้าที่เขาก็อยากให้เราใช้พาสปอร์ตไทยในการเข้าประเทศอิหยังเพราะว่ามันเป็น record ของเราเอง บัดนี้ยามกลับมา ก็ใช้พาสปอร์ต
After that, you cool them down a
คันใช้พาสปอร์ตไทยก็กลับในประเทศคันใช้พาสปอร์ตไทยเราก็ยามเข้ามาในนี้เราก็ ใช้พาสปอร์ตไทยเราล่ะแต่ว่าเรามีของอังกฤษพร้อมมันก็แบบ มันเป็นสองอันจั่งซี้แหมมันก็บ่ได้ยากอิหยังก็เคยใช้ลองเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้ เป็นหยังแหมมันก็ง่ายง่ายให้ว่ารักษาสิทธิ์อิหยังเหรอ ตอนเรากลับเราก็กลับกับแฟนเราอยู่แล้วแล้วก็ ป่วยเปื่อยอิหยังว่าอยากกลับเร็วกลับหยังมันก็ขึ้นอยู่กับเงินเราในกระเป๋านี่ล่ะอันใดมันยากบ่ง่ายบ่ ง่ายบ่ง่ายไปติดต่อขอความช่วยเหลือ อิหยังเราก็เมียเราก็เป็นเมีย ก็สามีเราก็เป็นคนอังกฤษอยู่แล้วคันสิไปติดต่อสถานทูตก็สามีเราคือเก่าจั่งซี้แหมมันก็บ่ได้ยากอิหยังบ่เห็น ในความคิดของเจ้าของนะที่เคยเห็นที่ว่าก็บ่ได้เข้าใจที่เพิ่นว่าควรสิใช้พาสปอร์ตอังกฤษในการเข้าประเทศไทยเรานำเอ๊ะมัน แฟนกับลูกน่ะใช้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นฝรั่ง <laughs> จั่งเราก็ ใช้ พาสปอร์ตไทยเราล่ะคันอยากอยู่โดนนะ แต่ว่าลางเทื่อคัน ก็ฮอมก็เคยใช้เทื่อหนึ่งแล้วพาสปอร์ตอังกฤษเข้าเมืองไทยเขาก็เจ้าหน้าที่ก็ว่าคันมีไทยก็อยากให้ใช้ไทยเพราะว่ามันค่อยบ่ลอยว่าซั้นว่าเราก็บ่ได้ออกนอกประเทศโดนให้กลับไปกลับมาจั่งซี้นะ ก็แม่นความเพิ่นอยู่ล่ะก็ใช้ตลอดตอนนั้นก็เลยว่าบ่ได้กลับโดนซื่อซื่อกลับแค่3อาทิตย์ก็เลยใช้พาสปอร์ตอังกฤษแต่ว่าคันธรรมดาคันกลับโดนก็ใช้พาสปอร์ตไทยอยู่แล้วบ่ได้ใช้พาสปอร์ตอังกฤษจั่งซี้นะคันเราใช้มันต้องขอวีซาคือจั่งลูกสิพาลูกไปเมืองไทยสิโดนเติบตั้งแต่ตอนน้อยน้อย2เดือนจั่งซี้ก็ต้องขอวีซาให้ลูกกับ วีซาให้ลูกสองคนกลับ อยู่เมืองไทยได้โดนจั่งซี้นะแต่ว่าคันว่ามันแพงบ่มันก็บ่ได้แพงดอกส่ำสิขอวีซา อยู่เมืองไทยโดนจั่งซี้นะก็ประมาณ25ปอนด์ก็ได้อยู่ประมาณ จักเดือน3เดือนหรือเท่าใดนี่ล่ะที่ตอนขออยู่นี่ก็ส่ง ก็โทรไปสถานกงสุลอยู่นี่ซะก่อนแล้วเราก็บอกว่าเราสิพาลูกเรากลับเมืองไทยโดน พาลูกกลับเมืองไทยโดนเราก็สิว่าเราสิส่ง ไปขอจั่งซี้นะเราก็ส่งแบบฟอร์มอิหยังไปจั่งซี้มันก็สำบายว่าแต่ ตามหลักฐานที่เขามีเขาหยังคือเว้าตาม ที่เจ้าของผ่านมาประสบการณ์ผ่านมานะคะ เอาเดี๋ยวจั่งใดค่อยมาเว้ามาทักทายกันใหม่นะคะมันอาจความคิดเจ้าของอาจสิตรงกันข้ามกับผู้อื่นนะในการใช้พาสปอร์ตแต่ว่าก็คือเป็นอันนี้คือความคิดของดิฉันเองนะคะก็บ่ได้ว่าไปสวนทางกับผู้ใดดอกแล้วแต่ผู้ใดสิใช้ จั่งใดก็แล้วแต่เพราะว่าคนเรามันบ่คือกันความคิดบ่คือกันจั่งซี้นะอันนี้เว้าคือของที่เจ้าของใช้ ที่เจ้าของเฮ็ดนะคะ ค่อยมาทักทายกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ